สามเคล็ดลับที่จะทำให้คุณอยู่ในอยู่รอดในตลาดคริปโตได้นานนะครับ หนึ่งเลยนะครับ พยายาม หาข่าวสารเพิ่มเติมอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Telegram นะครับของเมืองนอก หรือว่าจะเป็นอ่า ไอ จี Facebook นะครับ TikTok หรือว่าอย่าง ติดตามช่องได้นะครับ ก็คือ Crypto Network นะครับ จะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ครับสองนะครับก็คือ พยายามติดตามอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ที่มีความรู้ ถ้าในเมืองไทยก็จะมีเป็นอาจารย์พิริยะนะครับ ยกตัวอย่าง ก็จะเป็น Bitkub Top Bitkub นะครับ สามนะครับ สามอ่าเคล็ดลับที่สามนะครับก็คือ อ่า พยายามเก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ หรือว่า มีเงินลงทุนอ่า มีมีเงินลงทุน เพิ่มหรือว่าสำรองฉุกเฉินอยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมีมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ เพื่อที่ว่า ไม่ไม่เจ็บหรือว่าไม่บาดเจ็บมากเกินไปนะครับ จากการลงทุน สามเคล็ดลับนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆอยู่รอดในตลาดคริปโตได้ ไม่ยากนะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ